ไปไปไป
ประเภท
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
อีกคนนึงอีกคนนึงอีกคนหนึ่งเป้าหมายสำเร็จแล้ว
ว้า
อีกคนหนึ่งให้พี่ใหม่ค่ะ
มาเลยค่ะได้แล้วเข็ม
สิบเอ็ดคนค่ะพี่พี่ค่ะสิบเอ็ดคนสิบเอ็ดคนค่ะ
ถ้าสีธรรมพีเคกับนางเอก
ระดับ ว้ายพี่พี่น้องสวัสดีค่ะ
ชิงแชมป์โอลิมปิก
อะไรนะ
โอลิมปิก
ชิมแซงอ่ะพี่ใหม่พูดตามชิมแซงโอลิมปิก
ชิงแชมป์โอลิมปิก
แยกล่าง
ชิงแชมป์ชิงแชมป์โอลิมปิก
ไหนใครมีเก้าสิบแปดด้อมทำไมไม่กดให้หนูอ่ะมึงอย่าเอาเก้าสิบแปดยูทอ่ะ
ของค่อยสองพันสี่ร้อยเด้อ
ของคอยหนึ่งพันสองร้อยเด้อ
อุ้ยน่าสงสารจังเลยอ่ะ
ของหนูยี่สิบสี่คนค่ะ
โอ้ย ทุกคน
เก็บไว้หนู หนูบันทึกไลฟ์ไว้ตอนเนี้ย
เดี๋ยวนะ ของพี่ใหม่เป็นสีฟ้าไม่ใช่เหรอ
เอา ของพี่อะไรเป็นสีชมพู
ของของน้องเอิงเอยเป็นสีฟ้า
เดี๋ยว
โอ้โหเอาค้อนมาทุบอีก
ของหนูเป็น
สรุปฉันเสียอะไรนี่
แค่นี้
สีชมพู
อ๋ออ๋อมันแบบแฟชั่นของแต่ละ
ขอบคุณค่ะ
ขอห้าพันขอห้าพันขอ
ไลฟ์ไม่เหมือน
ใช
ห้าพันขอห้าพันขอห้า
่ ขอบคุณ
พี่
พันทุกคน
ค่ะขอบคุณค่ะ
ทองค่ะช่วยหนูด้วยค่ะหนูจะแพ้ไม่ได้
ไปพี่พี่ไปไปไปพี่เอ็ดพี่ตอนอยู่ไหน ไปวาสนาได้แข่งกับดารา
พี่หนูเป็นแม่หยัวนะคะ
อันนี้คือดึงผม
นี่แม่หยัวนะ
พี่ชื่น
อันนี้คือผมแล้วได้ได้ได้
โมโหดึงผมเหรอ
พันสามร้อย
ไปพี่พี่ไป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 
เป็นคนอารมณ์รุนแรงนิดนึงโมโหแล้วก็ดึงผมเลย
พี่จอนต้องปิดแก้วให้หนูแล้วแหละวันเนี้ยพี่จอนต้องปิดแก้วให้หนูแล้วแหละ
ถ้าไม่
โอ้ my god
พี่ก็สวัสดีครับ
เออเอยต้องต้องแซงพี่พี่ใหม่ให้ได้นะ
หนูก็แพ้
หนูจะเอาอะไรไปสู้กับดาราล่ะพี่
เอ้ ย
ไม่ใช่พี่ใหม่ชนะพี่
เธอต้องสู้ดาราให้ได้
เอิงเอยอ่ะเอิงเอยเอิงเอยบอกว่าเอิงเอยชอบพี่ดูทรงชอบพี่เอิงเอยจะฆ่าพี่ไม่ได้พี่ดึงผมแล้วนะ
ใหม่จะ เขาเป็นอย่างนี้แหละค่ะเขาอารมณ์รุนแรงนิดนึง
จอดรถก่อนจอดรถก่อนพี่จอนจอดรถก่อน
เดี๋ยวซิงแซมซิงแซม ซิงแซมโอลิมปิก
ดึงผมจนวิ่นก็ได้พันสี่หนึ่งพี่ใหม่ก็ได้โว้ย
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
พันสี่ พันสี่น้อยมาก
เขาบอกว่าดึงผมจนเวียนหัวก็ได้แค่พันสี่
โอ้ย แล้วใครไหนพี่จอนบอกว่ามีนวมหกปล่อยมาทั้งหกสิหนูจะชนะดารา
อันนี้คือเขาแข่งกันบอก คือ
เขาพูดกับใคร
แน่กันบอกว่าบริการ
คักแทบอะดิไม่รู้แบบพี่
ไม่หรอก
เขามีผู้ใดช่วยไหมเลย
มันก็ขึ้นมันก็ขึ้นออกไปเป็น
ไปอีกไปอีกสิบหกวิค่ะพี่พี่สิบหกวิ
ซอยแน่เทพซอยแน่ซอยแน่โอ้ย
สิบหกวิ
ใช่ เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวนะสีส้มคืออะไร
อ๋อ
โอ้
ครึ่งเดียวหรอใครนี่
หกหมื่นเจ็ด
ใครใครใครเปย์ตัวเอง
ผู้ใด น้องเอิงเอ้ย ทักมาฆ่าพี่อ่ะ
พี่ใหม่ต้องลงไลน์แล้วป้าถ้ามันเยอะขนาดเนี้ย
ทักมาแล้วฆ่าพี่ เออทักมาทัก
พี่ใหม่ พี่ใหม่คงต้องลงพี่ใหม่ต้องลงไลน์สดแล้วไหมนี่
ทักมาแล้วคาโลด ทักมาแล้วก็คาโลดไม่แล้วพี่ทักไปด้วยนะลงเรื่อง
เขาจะได้ยินเราอยู่หรือเปล่า ใครใครเป็นสี่หมื่นเลยอะใครอะ
พี่พี่พี่ในห้องหนูค่ะ
เกเกทับนางเอกเบอร์ต้นมาก
โอ้เขามีดอม
ไม่พอดีปิดปิดแก้วให้หนูพอดีเลย
นางเอกพันล้าน นางเอกพันล้าน
นางเอกพันล้านได้หนึ่งจุดหนึ่งพันห้าร้อย
นางเอกพันล้าน นางเอกพันล้านแพ้ทุกคนเลยนางเอกพันล้าน
จริงๆ หนูก็เป็นนางเอก จริงๆ หนูก็เป็นดาราเหมือนกัน
รอหนูเป็น อ๋อเหรอ
ดาราอะไรครับ
ดารา ดาราสามเผา
สามเผ่าซะอีก
สามเผาอุดร
เอาจะยุอุดรตี วันที่สี่วันที่สี่มาดูคอนเสิร์ตวันที่สี่ที่อุดรน่ะ
ฟรีไหม
ปีโว้ยระดับนี้เสียเถอะร้อยยี่สิบก็เสียเถอะ
โอเค
เสีย
โอมีเงิน
เคยไปตอนนั้นฝนตก
อะไรนะ
ฝนตกสมัยสมัยนานแล้วนะ
ชวนพี่ใหม่มาดูคอนเสิร์ตค่อยหน่อยเด้อ
ที่ไหนคะ
ทุกที่ในประเทศไทยครับแล้วก็เลือกเอาดูตรงไหน
เดี๋ยวให้อายพาไปเดี๋ยววันวันไหนวันไหนบอกเนิ่น
ไปเต้นหน้าห้านหมอลำ
ๆมานะคะอุ้ยอยากเต้นเหมือนกัน
คอนเทนต์ พี่ใหม่เต้นอาหาร
อยากเต้นมาก
อยู่แล้วครับ
อ่ะแล้วเอาไงต่ออ่ะแพ้แล้วใหม่ก็ใหม่ก็นอยเลยอ่ะไม่เล่นด้วยแล้วนะ
หนูไปแล้วนะคะ
ใช่
พี่พี่บ๊ายบายนะคะ พี่ใหม่พี่พี่ใหญ่บ้านบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย
กูชนะแล้วก็หนีงง
ไปเหมือนกันจ้าบ๊ายบาย
บา ย
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
อืม
เอ๊ะ
อืม
เอ๊ะ
ออกได้ไหมล่ะ เอายูซื้อคือฟงกดเขามา ยูซื้ออัน <laughs> มันมันเด้งเข้ามาเลยมันจะเด้งเข้ามาอย่างนี้เลยเองเลย มันเมื่อกี้ใช้ตัวเอาเมื่อกี้เป็นคือยังซื้อใบเดียวกันใบเดียวกันเด้งขึ้นมาเลยไหม
เหมือนส่งคำขอในบล็อกนั่นแหละ
อะไรอย่างนั้น คอยกับคอยกับคอยกับงงอยู่ เสื้อไพ่มากใหม่ดาวิกา ใหม่ดาวิกาเลยนะเมื่อกี้น่ะ เวนใหม่ปัสลีที่พี่น้องใหม่วันเด็กใหม่ดาวิกาเนี่ยเมื่อกี้น่ะ ใหม่ปัสลีเห็นกับชูมืออยู่แต่ว่าใหม่ใหม่ดาวิกาเมื่อกี้ มาจากไหนเขายังงงอยู่ เขายังช็อกอยู่ นายเอกพันล้านเลยนะ เราก็เหมือนกันหล่ะแล้วก็นี่พันล้านเหมือนกัน เราแพ้ได้ไงอ่ะทุกคนเนี่ยที่หลังเวลาเข้ามาอย่างนี้เราอย่าเสียหน้าเสียตานะ เอฟ ซี ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ เอฟ ซี โตเกียวมิวสิค เอฟ ซี ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์จะมาขี่ลายเสียหน้าเสียตาอะไรดี อาซาฮีไหมคนละแก้ว
เลยเหรอ
มันมีอะไรบ้าง อาซาฮีมีมีแก้วใส่ให้ไหมคะ เบียร์อาซาฮี เอาสองแก้วครับ เมื่อกี้เอิงเอยก็น่ารักนะเอิงเอยน่ะ ต้อง PK บ่อยๆนะเขากำลังฮิตเขาบอก
มันได้อย่างมันได้
บอกกับยูสึกับโพมาหากันแบบจักผู้ใดเนี่ยในอินฟูทั่วประเทศไทยแบบมา
เหมือนมาทำ mission มาเล่นเกมมาอะไรกันบอก
เออ
แข่งกัน
ลุ้นลุ้นแดนเซอร์ไปต่างประเทศกับบอสบาสัน งานต่างประเทศบอสเยอะมากตอนนี้ งานต่างประเทศผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เยอะมากตอนนี้ ติดต่อเข้ามามาเริ่มบึ้มบั้มตอนนี้เจนนี่ซีฟู้ดน้องก้องวายุได้ไปทัวร์ยุโรปแล้ว อืมได้ไปทัวร์ยุโรปแล้วพี่น้อง รอติดตามรอติดตาม
แต่แล้วนี่หกหมื่น
โอ้ย บอกแล้ววันนี้มันมาไง วันนี้มันได้ คอยบ่ได้คอยบ่ได้ดอกที่ว่าเป็นจ้าว่าสั่น ต้องให้บ่อยๆนะครับคอยติดตามเยอะๆขึ้นด้วยขอบคุณครับขอบคุณมากๆครับขอบคุณซุมเจ้าระดาสุขุทุกคนนะพี่น้องเด้อ ขอบคุณซุมเจ้าระดาสุขุทุกคน แล้วไปเดากับสวัสดีคือเก่า ดูหล่อขึ้นนะวันนี้ดูหล่อขึ้นดูดีขึ้นดูดีขึ้นหลายหลายเปอร์เซ็นต์มากกว่านี้เพราะได้ PK คุณใหม่ดาวิกาดูดูดีขึ้นมาก ได้ราศีได้ได้ราศีจากเพื่อนนิดนึงอยู่อืม ได้ราศีจากเพื่อนนิดนึงอยู่เมื่อกี้นี่ ขอให้มองได้ส่วนแล้วพี่เดียวสายชาร์จอยู่ไหนจะชาร์จแบบตรงนั้น ถ้าจะไปอะไรของมันทา ซ้ำซ่า พี่น้องก็จะไล่สดมองนี่ทาได้บอกเบย เอาขึ้นไปแต่อยากหัวแท้มองนี่ ได้ไหมนี่เออ
เสียบ
จังหวะเสียบยังไง หกโมงครึ่งจังอัน จังสีลงไร อุ๊ อุ๊ ได้บอ อย่าให้เห็นนะ ขอชิมแก้วหนึ่งได้ไหมล่ะ มันกินได้ไหมล่ะเธอ ตอนนี้อยู่ airport airport อยู่สนามบิน ก็มานี่แหละมาเรื่องคดีนี่แหละคดีทองนี่แหละโอ้ย ผมมีส่วนเกี่ยวของน้ำเด้อแต่ว่าเคยไปร่วมไลฟ์เคยไปร่วมไลฟ์สดก็เลยบอกว่า เรามาแสดงความบริสุทธิ์ใจเนาะเราก็เลยมา อุ้ยช็อกเมื่อกี้ ช็อกมากได้ PK กับพี่ใหม่ดาวิกาแบบ จะเป็นลม เหมือนฝันไปแล้วเมื่อกี้นี่ พี่หลีบอกพี่น้อง พี่หลีบอก ป๊าดระดับไม่ดาวิกากับพี่เชี่ยงข่อย อีหลีติพี่น้อง ไปฟันบ่นี่ ไปค่ะกด PK PK คือกดตรงไหนก่อนอันดับแรกกดสุ่มไปอย่างนี้เหรอ อ่ะกดส่งคำเชิญใครขึ้นมาเขาขึ้นมาอย่างนี้ใช่ไหม อุ้ยฉันกด PK ตอนนี้ฉันกด PK แล้วนะเธอ